สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
ฤดูกาลที่แล้ว เมื่อยามที่ใช้สกอตต์แม็กโทมิเน่กับเฟร็ดยืนมิดฟิลด์ตัวกลางร่วมกัน แมนยูมักมีผลงานที่น่าพอใจ นั่นเป็นเหตุผลที่โอเลกุนนาร์โซชายอมรับเลยว่า หากใช้งานสองคนนี้แทบจะไม่ประสบความแพ้ๆเลย ตรงกลางดูแกร่งและมีพลังมากยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามท้ายซีซั่นที่โดนลิเวอร์พูลบุกมาอัดยับ สี่สอง ปรากฏว่าโดนรอยคีน ซึ่งเป็นผู้สันทัดวิเคราะห์เกม สับเละเทะ หากมีสองคนนี้ปักหลักด้วยกันมีแต่พังกับพัง ตราบใดที่ยังใช้สองคนนี้ยืนคู่กันในแดนกลางของแมนยู บอกเลยว่าไม่มีทางคว้าแชมป์ใหญ่ๆอะไรได้หรอก ตอนนั้นปีศาจแดงกุยทางผ่านเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศยูโรปาลีกแล้ว แต่แชมป์ในความหมายของคีน พุ่งไปที่พรีเมียร์ลีกหรือยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมากกว่า สุดท้ายแมนยูก็พ่ายจุดโทษให้กับบียาร์เรอัลในเกมชิงดำถ้วยเล็กยุโรปอยู่ดี ในยุคของโซชาเป็นผู้จัดการทีมก็ยังคงร้างโทฟี่กันต่อไป มือเปล่าฤดูกาลที่สามติดต่อกันเข้าไปแล้ว บางคนมองว่าคีนวิจารณ์ดูเดือดรุนแรงเกินไปตามสไตล์ ระบบแม็กเฟรดมันไม่ได้แย่ขนาดนั้น โอกาสที่สองคนนี้จะเล่นด้วยกัน พร้อมกับพัฒนาการที่ดียังมีให้เห็น กระทั่งก่อนฤดูกาลล่าสุดจะเริ่มขึ้น มีกระแสข่าวลือหนาหูเหลือเกิน โซชาอาจปรับระบบการเล่นใหม่ ระบบแม็กเฟรดอาจไม่ได้เห็นกันอีกต่อไป ฟอร์เมชั่นแบบ สี่ สาม สาม ที่กำลังได้รับความนิยมจะถูกนำมาใช้แทน เชลซีและลิเวอร์พูลต่างก็ยึดสูตรนี้ เช่นเดียวกับทีมชาติอิตาลีเจ้าของแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบ และอังกฤษคู่ชิงก็พอใจกับหมากดังกล่าวเหมือนกัน อย่างไรก็ตามเป็นเพียงข่าวลือเท่านั้น ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้น ระบบแม็กเฟรดยังเป็นแกนหลักต่อไป เพียงแต่ช่วงต้นซีซั่นแม็กโทมิเน่มีปัญหาอาการบาดเจ็บหายหน้าไปนานร่วมเดือน สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาทั้งคู่ถูกใส่ลงในไลน์อัพประสานงานกันอีกครั้ง ในเกมดวลกับแอสตันวิลล่าในศึกพรีเมียร์ลีก แล้วก็โดนความปราชัยพุ่งเข้าชนอย่างคาดไม่ถึง นอกเหนือจากไอเดียการเข้าทำที่ย่ำแย่ ใช้โอกาสสิ้นเปลืองมากเกินไป คู่หูแม็กเฟรดก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่โดนโจมตีเช่นกัน โซชายังคงเชื่อใจสองคนนี้ โดยดันพอป็อกบาขึ้นไปเล่นเป็นตัวรุกฝั่งซ้าย เพราะหวังจะอัดให้แน่นรับมือแผงมิดฟิลด์ของทีมเยือนซึ่งแข็งแกร่งเอาเรื่อง ทั้งที่หลายคนเชียร์ป็อกบาเล่นในตำแหน่งเบอร์หก แต่พอถึงเกมสำคัญหรือซีเรียส โซชาแทบไม่กล้าเสี่ยงเลย เชื่อในสิ่งที่เขาเคยเชื่อมาตลอด หลังจบเกม แฟนบอลพูดถึงการยืนตำแหน่งของแม็กโทมิเน่และเฟร็ดไม่น้อย มีการแสดงความเห็นที่นับว่าน่าสนใจอย่างมาก มีบางคนเน้นทำภาพเป็นกราฟิก กาวงกลมให้เห็นถึงการยืนที่ผิดพลาดของคู่นี้ จังหวะหนึ่งที่วารานได้ครอบครองบอล ตามปกติแล้วเมื่อเซนเตอร์ฮาล์ฟเก็บบอลไว้ได้ มิดฟิลด์คู่กลางต้องขยับหาพื้นที่เหมาะสมมาคอยช่วยเหลือ คอยเชื่อมต่ออีกแรง เพราะโดนผู้เล่นวิลล่า pressing วารานจึงต้องแตะบอลฉีกออกมาทางขวา แต่ปรากฏว่าแทนที่แม็กโทมิเนหรือเฟสจะทางตามออกมา กลับยืนนิ่งเฉยอยู่ข้างใน สถานการณ์ดังกล่าวมันบีบให้วารานมีตัวเลือกสองอย่างก็คือ วางยาวทิ้งไปข้างหน้าแก้ไขไว้ก่อน ซึ่งมีโอกาสเสียการครอบครองบอลสูงมาก อีกทางคือจ่ายให้วานบิซาก้าแบ็คขวา ที่ดันตัวเองขึ้นสูงชิดริมเส้นไปแล้ว วารานจึงต้องรีบคายต่อให้กับวิซาก้า แล้วไม่นานก็ต้องเสียให้กับแอสตันวิลล่าอย่างง่ายดาย คำถามคือแม็กเฟรดจะไปยืนใกล้กันทำไม แทนที่จะขยับมาช่วยเหลือวารานสักคน กลับพร้อมใจไปยืนในกรอบเขตโทษตัวเอง เข้าใจว่าต้องระวังเรื่องเกมรับ เพราะวารานหลุดตำแหน่งมาแล้ว แต่แค่คนเดียวก็น่าจะเพียงพอ เล่นกันเหมือนขาดความเข้าใจ ไม่รู้ว่าหน้าที่ตัวเองต้องทำอย่างไร แน่นอนคอมเมนต์ของแฟนบอลแมนยูหลายต่อหลายคน ไหลหลั่งเข้ามา มีคนบอกว่านี่คือการเล่นร่วมกันที่แย่สุดๆ บางคนหล่นความเห็นปัญหามาจากการฝึกซ้อมที่ไม่ดี หรือมีการประชดประชันที่พอจะเห็นภาพก็คือ สงสัยจะเล่นในระบบ หกศูนย์สี่ พอตรงกลางหายกันหมด ไม่ได้ยืนในตำแหน่งที่ควรจะยืนเลย ว่ากันแบบยุติธรรม ระบบแม็กเฟสก็ไม่ได้แย่อะไรนัก บางนัดสองคนนี้ก็ร่วมงานกันได้อย่างกลมกลืนไหลลื่น ทว่าสิ่งสำคัญก็คือไร้มาตรฐาน ไม่สม่ำเสมอ คุ้มดีคุ้มร้าย ไม่ใช่ทีมที่ต้องการประสบความสำเร็จในระดับสูงแล้ว ก็ต้องเกิดคำถามว่าควรใช้งานต่อไปอีกหรือไม่ เพราะถ้าโซชาอยากจะมีแชมป์มีโทฟี่ บางทีมันอาจไม่ใช่ ไม่กี่วันก่อน อี เอส พี เอ็น สื่อดังเพิ่งประโคมข่าวว่าแมนยูอาจสละสิทธิ์การเป็นแคนดิเดตแย่งดิแคนไรท์กองกลางของเวสต์แฮม ว่ากันว่านี่คือแข้งที่โซชาต้องการอย่างมาก ชอบเป็นการส่วนตัว ปลาบปลื้มหลงไหล เพราะครบเครื่องจริง พละกำลังแข็งแกร่ง สกิลบอลยอดเยี่ยม อ่านเกมทะลุปูโป่ง รับบทแบบ box to box วิ่งพล่านทำงานหนักทั้งเกมไม่มีหมด มีภาวะผู้นำสูงมาก สวมปลอกแขนกัปตันทีมทั้งที่อายุเพิ่ง ยี่สิบสอง อย่างไรก็ดีโปรเจกต์ของโซชาถูกเบรกไว้โดยทีมแมวมอง และทีมสรรหาทรัพยากรบุคคล เหตุผลนอกเหนือจากราคาแพงเกินจริง ขุนค้อนแขวนป้ายไว้อย่างโหด หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ หากรอซัมเมอร์หน้าก็คงลดมาไม่เท่าไหร่ เรท เก้าสิบ ล้านต้องมีแน่ๆ สอง ความเร็วของไรท์ดูจะเป็นจุดอ่อน และไม่ตอบโจทย์ความต้องการ หลายครั้งที่ช้ากว่าคู่แข่ง และตัดสินใจเบรกด้วยการทำฟาวล์ อาจสร้างความเสียหายเอาง่ายๆถ้าโดนไล่ออกขึ้นมา ในรายละเอียดยิบย่อยลงมาก็เช่น คุณสมบัติบางอย่างไม่ได้เหนือไปกว่าแม็กโทมิเน่ หากจับมายืนคู่กันจะ work แค่ไหน สุดท้ายก็แล้วแต่จะมองกันไป แต่ข้อสรุปก็คือแพงเกินไป และความเร็วยังไม่ถึงขั้นสมเหตุสมผลสำหรับการลงทุนขนาดนั้น มันเลยมีหลายสื่อจากหลายเจ้าบอกว่า แมนยูกำลังเบนเป้าไปหาคาวิลฟิลิปคู่หูของไรท์ในนามทีมชาติอังกฤษซึ่งราคาอาจจะอยู่ที่ หกสิบ ล้านปอนด์เท่านั้น ฟิลิปเชื่อมเกมได้ดีแข็งแรงเคลื่อนไหวหาตำแหน่งยอดเยี่ยมร่างกายไม่มีปัญหาอะไรนัก ที่สำคัญคือการลงทุนไม่สูงบ้าเลือดเกินจริงพอจะจ่ายไหวไม่ต้องแบกรับภาระเสี่ยงเกินไป ปมใหญ่อยู่ที่ลีดยูไนเต็ดไม่มีทางปล่อยนักเตะให้แมนยูง่ายๆ แม้ในอดีตจะมีเคสเอริกคันโตนาริโอเฟอร์ดินานด์หรืออาราสมิธก็ตาม สามดีลดังกล่าวล้วนมาจากเงื่อนไขเฉพาะ ไม่ว่าจากความต้องการของลีดเองหรือสภาพการเงินที่กำลังทรุดหนัก อีกทั้งฟิลิปเกิดที่ลีดเป็นชาวยอร์กเชียร์ขนานแท้ไม่ว่าอย่างไรก็ถูกปลูกฝังความเกลียดชังแมนยูเอาไว้ในสายเลือดอยู่แล้ว โอกาสจะได้ลิบหลี่มาก หากลีดจำเป็นจะต้องปล่อยหรือนักเตะปรารถนาอยากย้ายเพื่อประสบความสำเร็จก็น่าจะส่งให้ทีมอื่นมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นดิแคนไรท์หรือฟิลิปล้วนแต่เป็นดีลที่ยากสำหรับแมนยูเสมอ แต่หากไม่คิดทนกับระบบแม็คเฟร็ดต่อไปก็ควรจะต้องรีบตัดสินใจให้เร็วที่สุด ครั้งหนึ่งเซอร์อเล็กต้องไล่โรนัลโดกลับบ้านเพราะไม่ยอมเลิกซ้อม ในตอนค้าแข้งหนแรกกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเคยต้องตะโกนไล่คริสเตียโนโรนัลโดกลับบ้านเพื่อให้เขาเลิกซ้อมก่อนจะเหนื่อยมากเกินไป นิกกี้บัตอดีตเพื่อนร่วมทีมพูดถึงความทุ่มเทของโรนัลโดที่แสดงให้เห็นอย่างเด่นชัดผ่านการฝึกซ้อมมันหนักหน่วง บ่อยครั้งที่เขามักจะอยู่ในสนามซ้อมต่อหลังจากทุกคนกลับกันหมดแล้ว หนังสือพิมพ์เล่มใหม่วีว่าโรนัลโดบัตได้เปิดเผยว่าเฟอร์กูสันถึงกับตะโกนใส่สตาร์ดาวรุ่งในขณะนั้นเพื่อให้หยุดซ้อมและพักร่างกายให้พร้อมสำหรับการแข่งขันที่จะมาถึง เขาเป็นคนที่กลับที่หลังสุดเสมอ อันที่จริงคุณไม่เอาเขาออกจากสนามได้เลย หากเขากำลังตั้งอกตั้งใจฝึกฝนเทคนิคส่วนตัวของเขาอยู่ ขณะที่เราทุกคนเดินกลับเขาก็จะเดินแบกถุงลูกบอลเพื่อมาฝึกซ้อมต่อ ไม่ว่าเราจะรับประทานอาหารกลางวันในโรงแรมหรือเตรียมตัวกลับบ้าน คุณสามารถได้ยินเสียงของอเล็กซ์เฟอร์กูสันตะโกนไปทั่วสนามฝึกตอนบ่ายสองหรือบ่ายสามใส่คริสเตียโนว่าให้ออกจากสนามซ้อมได้แล้วเราจะมีการแข่งขันในอีกสองวันนะพอได้แล้ว ปีเตอร์ชไมเคิลตำนานผู้รักษาประตูของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ออกโรงทำนายอนาคตของโอเลกุนนาร์โซชากุนซือผีแดงคนปัจจุบันว่าคู่ควรกับการคุมทีมต่อไปอีกนานเพราะไม่มีใครเหมาะสมกว่านี้แล้วจริงๆจนถึงตอนนี้ผมกล้ายืนยันอีกเสียงเลยว่าโซชาทำงานในฐานะผู้จัดการทีมแมนยูได้ดีมากพอแล้ว และผลการแข่งขันส่วนใหญ่ก็ดีตามด้วยเช่นกัน คือเอาจริงๆเราไม่ควรมานั่งถามกันแล้วว่าโซชาจะโดนปลดออกจากตำแหน่งในเร็วๆนี้หรือเปล่า เพราะเขายังได้รับความไว้วางใจจากสโมสรอย่างถึงที่สุด ขณะเดียวกันเจ้าตัวก็เคยพูดเอาไว้แล้วไม่ใช่หรือนี่คือโปรเจกต์ระยะยาวและปัจจุบันก็เพิ่งเริ่มต้นออกสตาร์ทเท่านั้น สื่อทุกสำนักสามารถพาดหัวเพื่อเรียกร้องความสนใจได้เต็มที่อยู่แล้วว่าโซชากำลังจะโดนปลด แต่หากถามผมอยากถามกลับว่า แมนยูยังมีโค้ชคนไหนดีกว่าโซชาอยู่อีก บอกตรงๆผมมั่นใจในเพื่อนเก่าคนนี้มากแบบไร้ข้อกังขา เขาเป็นคนที่มี ดี เอ็น เอ ของแมนยูไหลเวียนอยู่ในร่างกายแบบเต็มพิกัด อีกทั้งยังเข้าใจในวัฒนธรรมสโมสรที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันสั่งสมมาอย่างถ่องแท้จนพร้อมถ่ายทอดให้นักเตะต่อไปอีก ได้ใช้ร่วมกัน การสร้างทีมมันต้องใช้เวลาบางทีอาจนานถึงห้าปีแต่ผมเห็นภาพชัดเจนว่าโซชาทำให้ทีมเราดีขึ้นกว่าเดิมมากจริงๆ